เดชาหรือตั้มด้วงชนะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอปพรเขตหลักสี่ชายหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปีผู้นี้คือผู้เสียสละชีวิตในหน้าที่เป็นผู้มีจิตสาธารณะมีความตั้งใจในการทำหน้าที่เป็นอาสากู้ภัยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มานานกว่า สิบ ปีแล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือไว้หนวดจนเพื่อนๆร่วมอาชีพตั้งฉายาให้ว่าหนวดหลักสี่ นายเดชาพื้นเพเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดจบการศึกษาระดับชั้นปวชอาศัยอยู่บ้านย่านแจ้งวัฒนะกับครอบครัวคือแม่น้องชายและน้องสาวแต่นายเดชาจะไม่ค่อยกลับบ้านมักฝังตัวอยู่ที่ทำงานเป็นประจำสมกับคำร่ำลือจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมอาชีพว่านายเดชาเป็นคนขยันทำงานเก่งจนเรียกได้ว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของเขตหลักสี่เลยก็ว่าได้ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่นายเดชาต้องมาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เข้าไปดับเพลิงภายในธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ผู้ที่ต้องเสียใจปานใจจะขาดคงหนีไม่พ้นผู้เป็นแม่วัย ห้าสิบสี่ ปีท่านนี้ที่ต้องมาสูญเสียบุตรชายคนโตไปแม้จะตระหนักดีว่าการเป็นอาสากู้ภัยของบุตรชายต้องทำหน้าที่ท่ามกลางความเสี่ยงก็ตาม
ไม่รู้เคสว่าจะเกิดไหม อืม คือว่าห้ามไม่ได้ เพราะว่าขนาด ขนาดมันเกิดเนี่ย นอนอยู่เนี่ย พอเสียงจะมีเสียงในไอ้ของเขาอะนะ เป็นเสียงหวอ ถ้าหวอขึ้นมาอย่าคิดว่าเขาจะอยู่บ้านนะ อืม ถ้าเสียงโทรศัพท์ที่เป็นเสียงหวอขึ้นมาน่ะ เขาไปเลยนะ ถ้าเป็นเคสต่างๆ อืม ตั้งแต่ทั้งชีวิตเข้ามานะ แม่รู้สึกว่าในเดือนมกรา ในเดือน เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถึงน้อยครั้งที่จะเจอนะ แต่เขาพูดคำว่าเหนื่อยเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะร่างกายไม่ไหวก็ได้เนาะ มันผจญเพลิงเยอะอะ
ผู้เป็นแม่ยังเล่าอีกว่านายเดชาจะรักงานอาสาของเขามากเคยคิดจะเลิกอาชีพนี้แต่ก็เลิกไม่ได้สักทีเพราะไม่สามารถหักใจที่จะไม่ช่วยเหลือสังคมได้ นอกจากนี้นายเดชายังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานอย่างมากอย่างพี่เปียกอาสาที่ทำงานกู้ภัยร่วมกันอยู่บ่อยๆเล่าว่านายเดชาเป็นคนกล้าหาญมักจะเสียสละตัวเองเข้าไปเป็นด่านหน้าอยู่เสมอเช่นเดียวกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่จะต้องมีคนเสี่ยงเข้าไปทุบกระจกเพื่อระบายควันไฟออกจนนำมาซึ่งความสูญเสียเพื่อนร่วมงานดีๆคนนี้ไป นอกจากนี้เรายังพบว่าก่อนเกิดเหตุสามวันเขาได้แชร์คลิปจากเพจ Emergency Medical Response ภูเก็ตพร้อมกับเขียนข้อความว่าการทำหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องมีการหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมออย่าคิดว่าเก่งรู้มากไม่หาอะไรเพิ่มเติมอีกพร้อมกับลงท้ายด้วยข้อความสุดซึ้งว่าสองมือของผมจะขอเป็นสองมือที่ช่วยชีวิตครับ ทั้งหมดนี้จึงถือเป็นเรื่องราวชีวิตของฮีโร่กู้ภัยนายเดชาด้วงชนะผู้ที่มีใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเสียสละแม้กระทั่งชีวิตจนลมหายใจสุดท้าย
ก็ขอแสดงความ